สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็มาพบมาเจอกับสาวจันปารีสอีกตามเคยนะคะ เดินทางไปทำงานตอนนี้อยู่ในรถไฟ เออ ขอโทษค่ะ อยู่ในรถเมล์แล้วนะคะ บรรยากาศรถเมล์ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่ในรถเมล์นะ เช้าๆนะคะ ตอนนี้หกโมงเช้า อุณหภูมิอยู่ในตอนนี้ก็คือลบสาม ลบสามองศานะคะ หิมะไม่ตกค่ะ แต่มี มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเกาะนะคะ เวลาเดินในถนนหรือหนทางอะไรเงี้ย เราต้องระมัดระวังนะคะ การลื่นล้มนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จันปารีส เพื่อที่จะได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมกันนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ก็ ชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ มีก็มีลำบากบ้างไม่ลำบากบ้างนะคะ ก็ปะปนกันไปเนาะ อยู่ที่ไหนถ้าเราไม่ทำงาน เราก็ไม่มีกินนะคะ งานคือเงิน เงินคืองาน ไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินนะคะ ทุกวันนี้เดิน ชีวิตดำเนินชีวิตด้วยเงินด้วยทองนะคะ ถ้าไม่มีเงินไม่มีทองเราก็อดนะคะ หิมะก็ยังไม่ละลายนะคะ อยู่ข้างๆถนนนะคะ ตรงกลางนะ สนามหญ้า ก็ จะ ประมาณนี้เนาะ ก็จันปารีสจะขึ้นไลฟ์เสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดาไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะ ไม่สะดวกขึ้นนะ ถึงจุดหมายแล้ว แล้วก็ไปต่อรถไฟกันนะคะ
Noisy-le-Grand, Candès, R E R.
เดินทางไปต่อรถไฟลง
Nous vous invitons à descendre. À bientôt sur les lignes R A T P.
ตรงนี้ก็จะโรยเกลือเพื่อที่จะไม่ให้ลื่น สถานีรถไฟถึงแล้วนะคะ ก็ปกติธรรมดานะคะ จันปารีก็เดินทางไปทำงานปกติธรรมดาทุกเช้านะคะ ตอนนี้ หกโมงสิบเอ็ดนาที อีกสองนาทีรถไฟมานะคะ โอ้ย Merci beaucoup. Merci. การ์ด <laughs> มันไม่ผ่าน ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ขั้วโลกไหนก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำคิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องสู้นะคะ ก็เดินทางไปทำงานก็กับรถประจำทางนะคะ เช่นเคยนะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้จันปารีก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ รถไฟมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ